หนึ่งร้อยหก ลงมือ เย็นวันนั้นผมกลับมาที่ห้องพัก ซึ่งทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพเดิมได้อย่างรวดเร็ว ผมยังคงไม่ยอมเล่าเรื่องราวที่ผมไปประสบมานี้ให้ใครฟัง ถึงแม้ว่าจะถูกรุมเร้าอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ผมกำลังลังเลอยู่ คือผมจะเริ่มต้นพูดความจริงนี้อย่างไร เพราะมันไม่ใช่เรื่องราวธรรมดา อย่างที่พวกเขาคาดเดากันเลย สิ่งที่ผมได้ไปเจอมานั้น พิสดารเกินกว่าที่จะมีใครบนโลกใบนี้ เชื่อว่ามันคือความจริง ผมต้องทำอย่างไรครับ ผมถามเข้าไปในความคิดอีกครั้ง เขียนมันออกมา เขียนมันตามความเป็นจริง เธอไปเห็นอะไรมาก็เขียนมันไปอย่างนั้น ถ้าเธอรู้สึกว่ามันพิสดาร ก็เขียนให้มันกลายเป็นนิยายเสียเลย เสียงในความคิดดังขึ้นมา เหมือนกำลังเกิดไอเดียดีๆ เขียนนิยายเนี่ยนะ